สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวเบลเยียม ชีวิตในต่างแดนจ้าทุกคน มื้อนี้กะเป็นมื้อสันวันดีค่ะพี่น้องค่ะ มีแดดแอมแซมจ้าพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันจ้าพี่น้องจ้า ฉันก็สิพาทุกคนมาออกกำลังกายในการถางหญ้าไว้ถ้าปลูกผักเด้อจ้า ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่แมวเหมียวสิเฮ็ดสวนผักเด้อจ้าทุกคนค่ะ มาให้กำลังใจแมวเหมียวแหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มีภารกิจบ่ยากบ่ง่าย แต่ว่าเมื่อยแอแหล่จ้าทุกคน มาเสียหญ้านำกันจ้าทุกคนค่ะ เบิ่งบักจกฉันก็ถากเอาแบบนี้ล่ะทุกคน ถากให้มันเป็นแผ่นเป็นแผ่นจั่งซี้ แล้วก็กลับด้านจ้าทุกคน กลับด้านแล้วก็สิตากให้มันล้วนให้มันแห้งจักหน่อยจ้าพี่น้อง ก็สิค่อยตีค่อยซะออกให้มอดติเขาเอิ้น มอดกับหญ้ามันพอได้โยงออกจากดินค่ะทุกคนค่ะ โอ๊ย จักสิเว้าแบบใดเนาะ มื้อนี้ภารกิจก็ส่ำที่เห็นล่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อากาศอุ่นจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็มีลมเย็นๆ จักหน่อยค่ะ นี่เฮ็ดไปแหน่ฉันก็หิวข้าวค่ะทุกคนเอ้ย เติมพักเบรกนิดหน่อยกับกาแฟร้อนของเฮาจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็กินกล้วยนำจักหน่อยค่ะ เพื่อเติมพลัง เพราะว่ามื้อนี้สิบ่กินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน รอกินข้าวแลงพร้อมกับลูกๆ นะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะทุกคนค่ะ วันศุกร์สบายกายสบายใจแต่เหนื่อยกาย เพราะว่าฉันต้องทำแปลงผักจ้ะพี่น้องค่ะ กินกล้วยไปรองท้องก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้น่ะกะว่าต้องถางหญ้าให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าอยากตากดินในกระถางพอแฮงแล้วค่ะทุกคนค่ะ พ่อบ้านก็ว่า เอ้า ฉันนึกว่าเธอเฮ็ดแล้วแต่โดนแล้ว เอ้า เฮ็ดแล้วจั่งใดฝนตก ผู้ใดสิไปเฮ็ดเนาะทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ ดินที่แมวเหมียวอยากตากอยากคุ้นออกจากกระถางค่ะทุกคนค่ะ ตากแล้วก็สิเอามาซะ พออันเรียบร้อยแล้วแมวเหมียวกะเรียกลูกชายมาเอากระต่ายออกนอกค่ะ เพื่อที่สิให้เขาได้กินหญ้าจักหน่อย เบิ่งแหน่ ใส่ลูกก็เอาหยับตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ว่าซั่น โอ้ ลูกก็ว่า โอ้ จะแม่นบ่บอกเทื่อเดียวเนาะคุณลูก <laughs> คุณลูกก็จ่มให้คุณแม่กึบหนึ่งล่ะทุกคนค่ะ เด็กน้อยเนาะค่ะ เว้าดูเขาก็สิรำคาญเอา บอกซ้ายบอกขวา อ้าว นี่ลูกฉันก็กินหญ้าดีดีทุกคน ว่าแต่พาออกข้างนอก แต่ดีอย่างหนึ่ง กระต่ายตัวนี้บ่เคยกระโดดออกจากกรงเด้อทุกคน นางชินกับหม่องอยู่เนาะ เขาก็สิมีกลิ่นของเขาเนาะ เขาก็บ่กล้าออก เพราะว่าเลี้ยงในบ้านค่ะทุกคนค่ะ พอเสร็จภารกิจของกระต่ายแล้ว แมวเหมียวก็สิมาเริ่ม เหลืออยู่ประมาณ 5 เปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะ แมวเหมียวต้องสับรอบข้างซะก่อนเด้ บ่ซั้นนั่น จอบอันนี้มันก็สิไปกระแทกอันรั้วอันเบาบางของแมวเหมียว เฮ็ดแบบซื้อมาแบบถูกๆค่ะทุกคนค่ะ ก็ระวังย้านมันไปแจะเนาะค่ะ แจะบาดเดียวก็หลุด ก็ได้ตีเข้าใหม่จ้ะทุกคนค่ะ ก็ต้องสับข้างซะก่อนจ้ะ จั่งค่อยเอาบักจกน้อยมาค่อยเซาะๆ ออกนะคะ นี่เห็นบ่ เพิ่นได้ เป็นใด เป็นใด ยามเครียดให้ผัวให้มาถางหญ้าเด้อค่ะทุกคนค่ะ สูนให้ผัว เครียดให้ผัวนี่มาเข้าแปลงหญ้าได้ทันทีเลย พุ้น เอาถางเอา ยายเหมียว เอาถางเอา ผัวบ่อยู่อารมณ์เสีย เอาถางเอา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เหลืออยู่มุมน้อยมุมเดียวนี่ล่ะ ภารกิจของมื้อนี้ก็กำลังสิเสร็จสิ้นค่ะทุกคนค่ะ แมวเหมียว โอ้ย โคตรภูมิใจกับของเลย มื้อนี้ถางหญ้าแล้ว เพราะว่าอยากตากดินแฮงค่ะทุกคน พอถางเรียบร้อย กลับหน้าดินเรียบร้อย เฮาก็สิเอาบักจกน้อยฝรั่งมาค่อยสับๆ ให้เขาละเอียด ให้เขาพอได้หลุดออกจากกันค่ะทุกคน เคลียร์ๆ ไปเคลียร์มา พอได้ผึ่งใส่แดดเนาะ บัดนี้เฮาก็จั่งสิเอาคาดมาขวดหญ้าขวดมอดออกค่ะทุกคน บักจกน้อยก็ดีดี คมฮ้าย ระวังตีนนะคะพี่น้องค่ะ นี่ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้แมวเหมียวเฮ็ดสวนแหน่เด้อจ้า